สวัสดีครับ ถึงเวลาที่จะพูดถึงวิธีอำลาในการพูดคุยทางโทรศัพท์ โดยเฉพาะสำหรับพนักงานรับโทรศัพท์ หรือ operator ก่อนที่จะเอ่ยคำว่า goodbye ผมว่าควรจะขอบคุณผู้ที่โทรเข้าด้วยครับ เช่น thanks for calling พูดตามผมนะครับ Thanks for calling ถ้าอยากจะบอกว่า thank you ก็ได้ครับ Thank you for calling ขอบคุณที่โทรเข้า Thanks for your call ก็ได้ครับ Thanks for your call และเช่นเคยนะครับ ใช้ thank you ก็ได้ครับ Thank you for your call บริษัทหลายแห่งจะให้ operator ใช้ชื่อบริษัทด้วย เช่น Thanks for calling A B C Company. Goodbye. ความหมายก็คือขอบคุณที่โทรมาที่บริษัท A B C สวัสดีครับ Thanks for calling A B C Company. Goodbye. หรือถ้าเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ก็เป็น Thanks for calling Bangkok Hospital. Goodbye. Thanks for calling Bangkok Hospital. Goodbye.